ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 6 มีนาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนออะไรยังไงเผยอีซัคเป็นกลุ่มเป้านะฮะในโจรงัดแงะจากต่างแดนในครั้งนี้ โดยการนี้ศาลนิวคาสเซิลได้รับฟังมาว่าอเล็กซานเดอร์อีซัคตกเป็นเป้าหมายของแก๊งโจรที่ก่อเหตุงัดแงะขโมยทรัพย์สินมูลค่าสูงหลายครั้งเลยทีเดียว โดยบ้านของกองหน้าทีมชาติสวีเดนรายนี้ในนอตเทนแฮมแลนด์ถูกงัดแงะเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยตำรวจยืนยันในตอนนั้นว่ามีการขโมยรถยนต์จากบ้านของเขาไป ก่อนที่จะพบรถนั้นถูกทิ้งไว้ที่ดิสชิงตันซึ่งอยู่ใกล้เมือง โดยคณะลูกขุนได้รับแจ้งว่าอีซัคเนี่ยเป็นเหยื่อรายที่ 3 ของแก๊งนี้ ซึ่งก็ได้ขโมยเครื่องประดับและก็เสื้อผ้ามูลค่ากว่า 1 ล้านปอนด์จากนักธุรกิจในท้องถิ่นไปแล้ว โดยศาลได้ฟังมาว่าสมาชิก 3 คนในครอบครัวเดียวกันที่อาศัยอยู่ในอิตาลียอมรับว่าก่ออาชญากรรมลักทรัพย์ แต่ว่าวาเลนติโน นิโครอฟ วัย 32 ปี คนที่ 4 ปฏิเสธข้อกล่าวหา และก็ถูกพิจารณาคดีในครั้งนี้เพิ่มเติมอยู่นะ ส่วนแดนคอนชเดย์นะฮะผู้ฟ้องร้องได้กล่าวบอกว่ากลุ่มผู้ต้องสงสัยเดินทางมาถึงสหราชอาณาจักรนะฮะโดยเรือข้ามฟากจากกาแรในฝรั่งเศสไปยังโดเวอร์ด้วยรถยนต์ยี่ห้อซีตรอง C3 และก็ฟอร์ชมอเตอร์โฮมในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาโดยพวกเขามุ่งหน้าสู่ลอนดอนก่อนจะขับรถไปที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของอังกฤษไม่กี่วันต่อมาหลังจากนั้นนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าอีซัคนะฮะเป็นผู้โชคดีก็แล้วกันโดนไปซะเป็นที่เรียบร้อยในช่วงเมษายนปีที่แล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแอนโทนีหวังจะอยู่เบติสเกินสัญญายืมตัวนะ โดยงานนี้ทางด้านของแอนโทนีนะฮะตกเป็นข่าวว่า ได้แสดงความปรารถนาที่จะอยู่กับทางด้านของเรอัลเบติสต่อไปเกินกว่าช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้ โดยแอนโทนีในวัย 25 ปีเหมือนปลุกพลังขึ้นมาใหม่ ตั้งแต่ย้ายจากทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะมายังเรอัลเบติสด้วยสัญญายืมตัวเมื่อช่วงเดือนมกราคม โดยทำไปมากถึง 3 ประตูและก็อีก 2 แอสซิสต์จากการลงเล่นเพียงแค่ 7 เกม โดยการย้ายทีมแบบชั่วคราวไปยังด้านของสเปนของปีกรายนี้นั้นเกิดขึ้นหลังจากที่เขาทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ที่โอลด์แทฟฟอร์ดตั้งแต่ย้ายมาที่อาแจ็คด้วยค่าตัวอยู่ที่ 85 ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ปี 2022 โดยความจริงแล้วแอนโทนีทำได้เพียงแค่ 12 ประตู และก็อีก 5 แอสซิสต์จากทั้งหมด 96 นัดกับพนักของผีแดง แม้ว่าจะเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดตลอดกาลอันดับที่ 2 ในครั้งนี้ก็ตามทีโดยผลงานของเขาในลาบริก้าเองช่วยให้เบติสนั้นกระโดดเข้าสู่พื้นที่ฟุตบอลยุโรป ซึ่งก็รวมไปถึงชัยชนะเหนือเรอัลมาดริดไป 2-1 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานอกจากนี้พวกเขายังไปถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายคอนเฟอเรนซ์ลีกเพิ่มเติมกันอีกด้วย ตามที่บรามอน อารากอน CEO ของเบติสเปิดเผยบอกว่าแอนโทนีได้แสดงความปรารถนาที่จะอยู่กับสโมสรต่อไปในระยะยาว โดยเรอัลเบติสเองนั้นไม่มีตัวเลือกซื้อขาดแอนโทนีในช่วงสัญญายืมตัวแม้ว่าพวกเขาเองนั้นจะรับผิดชอบต่อค่าจ้างที่สูงถึง 84% ซึ่งหมายความว่าการย้ายทีมใดๆก็อาจจะอยู่ในขอบเขตทางการเงินในครั้งนี้ก็เป็นได้ โดยเมื่อวันก่อนนี้แอนโทนีบอกกับผมว่าเขาต้องการอยู่ต่อกับทีมอารากอนและบอกกับทางด้านของเอล เปโบรปาโซในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วย นักเตะเองนั้นรู้สึกสบายใจเป็นอย่างมากเลยนะที่มาที่นี่และก็ประหลาดใจเหมือนมากเหมือนกันกับสิ่งที่อำนวยความสะดวกที่เรานั้นให้เขาสามารถตั้งตัวในเมืองได้ทันทีที่เขามาถึงในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเรอัล โซเซียดาดนะฮะพบกับทางด้านของฝั่งแมนยูเดอร์กูคินทัฟกาเซเมโรคุมกลางคาดการณ์นะฮะ11ตัวจริงผีแดงในนัดที่จะเยือนทีมแกร่งของสเปนในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งคืนพฤหัสบดีนี้ปีศาจแดงแมนยูนะฮะ ที่เพิ่งกระเด็นตกรอบหน้ารอบ 5 FA Cup มาหมาดมีคิวจะลงเตะถ้วยยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกโดยจะออกไปเยือนเรอัล โซเซียดาดนะฮะทีมดังในเวทีลาลิก้าสเปนที่แพ้รวดใน 2 เกมหลังสุดในครั้งนี้และนี่คือชุด 11 ผู้เล่นตัวจริงที่จะมาในระบบ 3-4-2-1 ที่กุนซือโรเบน อาโมริมน่าจะเลือกใช้ในเกมนี้ที่อาโนเอตาซึ่งคงจะมีการปรับเปลี่ยนประมาณราว 2-3 ตำแหน่งจากเกมล่าสุดที่พ่ายโดนจุดโทษต่อทางด้านของฝั่งฟูแลมโบกมือลาถ้วยศักดิ์สิทธิ์แห่งบอลอังกฤษเมื่อคืน วันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมาเริ่มที่ผู้รักษาประตูก่อนกันแล้วกันองเดรโอนาน่าโดยงานนี้นายทวันชาวแคเมรูนในวัย 28 ปีรายนี้จะลงเฝ้าเสาให้กับทัพของทัพปีศาจแดงเป็นนัดที่ 37 ในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนครับเพราะว่าโกมือ 2 อย่างทางด้านของอาร์ชไตบายินเดียไม่มีชื่ออยู่ในทีมชุดนี้ถึงแม้ว่าจะลงซ้อมได้แล้วในครั้งนี้ก็ตามที ต่อมา 3 เซนเตอร์แบ็กจะเป็นมัชไทเดริก วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ เรนิโยโรโดยแฮร์รี่แม็กไกวร์เจ็บทำให้ลินเดเลิฟนั้นน่าจะได้รับโอกาสในการออกสตาร์ตตัวจริงแทนส่วนอีก 2 คนยังคงเป็นเดริกกับทางด้านของโยโรในครั้งนี้เหมือนเดิม ต่อมาก็จะเป็นวิงแบ็กแล้วก็คู่นะฮะ ทีเอโก้ ดาโรน กาเซมิโร บรูโน่ เฟอร์นันเดส และก็แพทริกเดอร์กู โดยเดอร์กูเนี่ยจะ comeback สู่ทีมตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งซ้ายหลังไม่ได้ลงเล่นในเกมกับทางด้านของฟูแลมเพราะว่าติดโทษแบนส่วนวิงแบ็กขวาจะเป็นดาโรนขณะที่คู่มิดฟิลด์ตัวกลางนั้นกัปตันบรูโน่สตาร์ตัวจริงอย่างแน่นอนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าจะตกเป็นของกาเซมิโร่โดยเฉพาะนะฮะเพราะว่าอูกาเจ้เจ็บและก็ไม่ได้บินมาด้วยในครั้งนี้ โดย 2 ตัวรุกนะครับผมก็จะเป็นโจชัวเซอร์ซีอาเดนโดกานาโชเกมที่แล้วเนี่ยคริสเตียนอีริเซนได้ยืนเป็นตัวจริงแต่นัดนี้อัมบริมน่าจะเลือกใช้กานาโชกลับมาปั้นเกมรุกร่วมกับทางด้านของเซอร์ซีที่น่าจะได้รับโอกาสเหมือนเดิมในครั้งนี้ ส่วนหน้าเป้าก็จะมีทางด้านของรัสซุสฮอยรุนนะฮะ อัมบริมเนี่ยไม่มีทางเลือกนะครับผมต้องฝืนใช้งานฮอยรุนต่อไปถึงแม้ว่านักเตะจะหาประตูไม่เจอมา 18 เกมติดต่อกันแล้วในครั้งนี้ก็ตามทีนะ ผมนี่นะฮะก็เป็นการคาดการณ์ที่เป็นตัวจริงของฝั่งแมนยูที่จะลงเล่นในช่วงสัปดาห์นี้นั่นครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงผีไร้แม็กไกวโอกาเต้เยือนโซซิดัดนะเมื่องานนี้แฮร์รี่แม็กไกวและก็มอนติเอลอูกาสเต้เองนั้นได้รับการยืนยันแล้วว่าจะพลาดในเกมที่แมนยูบุกไปเยือนเรอัลโซซิดัดนะฮะในยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายในค่ำคืนวันพฤหัสบดีโดยทั้งคู่เนี่ยถูกเปลี่ยนตัวออกระหว่างเกม FA คัพที่แพ้ฟูแล่มไปและก็ไม่ได้ลงฝึกซ้อมเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยการทั้งคู่นั้นไม่ได้ลงสนามเลยส่งผลนะฮะกระทบต่อบริเวณอัลบริมโดยทั้งคู่นั้นต่างก็เป็นตัวจริงในช่วงตลอด 5 เกมหลังสุดของฝั่งแมนยูโดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งโทบี้คอริเยอร์เข้าร่วมการซ้อมแบบปิด โดยเขาเองก็ไม่ได้ลงสนามตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมกราคมและก็เดินทางมากับทีมในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยส่วนแพทริกเดอร์กูนะครับผมพร้อมจะลงเล่นขณะที่แมนยูเองแล้วยืนยันว่าไอเดนเฮเฟนจะเดินทางไปกับทีมที่จะเล่นเกมยุโรปตั้งแต่เป็นครั้งแรกในครั้งนี้ด้วยหลังจากที่ประเดิมสนามนัดแรกกับทีมชุดใหญ่ไปเมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาส่วนทางด้านของเดม็อกซ์มีและก็เอรีแฮริสันจะเป็นผู้รักษาประตูสำรองให้องเดรโอนาน่าโดยแฮร์รี่อามาชก็มีชื่อในทีมในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะผมนี่นะฮะก็เป็นการพูดถึงแพ็กไกวและก็อูกาเต้เตรียมจะเยือนโซซิดัดในช่วงสัปดาห์นี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอย่างเดือดเมื่อเอเจนต์แอนโทนีซัดอัมโมริมพูดมั่วไปหมดฟอร์มดับกับแมนยูไม่ใช่เพราะร่างกายซะหน่อยเมื่อเอเจนต์แอนโทนีจวกอัมโมริมพูดมั่วๆนะฮะกับแอนโทนีได้ดีกับเรอัลเบติสแต่ว่าไปไม่รอดกับแมนยูเพราะว่าสภาพร่างกายซะอย่างนั้นโดยจากกรณีที่บริเวณอัมโมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสของทัพปีศาจแดงฝั่งแมนยูในครั้งนี้ซึ่งเป็นทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวิเคราะห์สาเหตุที่แอนโทนีปีกขวาชาวบราซิลกลับมาโชว์ฟอร์มเทพระหว่างยืมตัวกับเรอัลเบติสในศึกลาลิกาสเปนเป็นเพราะว่าความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายอาบริมกล่าวเลยนะว่าเมื่อคุณลงเล่นให้กับอังกฤษแต่ว่าคุณมีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่ง หากคุณไม่มีความสามารถทางร่างกาย คุณก็จะต้องดิ้นรนอย่างหนัก แอนโทนีตอนนี้ดีขึ้นมากในสเปน มีหลายปัจจัยด้วย แต่ฉันรับประกันว่าคุณนั้นว่ามันคือความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายกายภาพนะ ล่าสุดทางด้านของจูเนียร์เปเรเดโซ เอเจนต์ของแอนโทนีออกมาโต้กลับอโมริมบอกว่า พวกเราเนี่ยเคารพความคิดเห็นของโค้ชรูเบน อโมริม แต่เราเองนั้นไม่เห็นด้วยกับการวิเคราะห์ของเขาอย่างสิ้นเชิง การระบุนะว่าสาเหตุที่แอนโทนีไม่ประสบความสำเร็จกับทางด้านของฝั่งแมนยูนั้น เป็นเพราะเรื่องของสภาพร่างกายเพียงแค่อย่างเดียว เป็นเหตุการณ์ที่ให้เหตุผลผิวเผินเกินไป และก็ไม่สะท้อนความเป็นจริงมากมายสักเท่าไหร่นักสำหรับทางด้านของแอนโทนีเองลงเล่นกับทางด้านของเรอัลเบติสไปแล้วมากถึง7 นัดได้เป็น 11 ตัวจริงทุกเกม อยู่ในสนามครบ 90 นาทีไป 3 นัดทำได้ 3 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์พาทีมนะฮะชนะไป 4 เสมอไป 1 และก็แพ้ไป 2 ในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงชันครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ